มาดูตัวอย่างข้อถัดไป ตัวอย่างข้อถัดไป do not indicate person, number and tense ก็คือมันไม่ได้มาช่วยขยาย person ก็คือบุคคล ตัวเลขและประโยคเลย โอเค ไม่ได้มาช่วยขยาย ตรงนี้มาดูซิว่าคือยังไง She tiptoed round the house so as not to wake anyone. โอเค อันนี้มาในรูปของ to เป็นinfinitive ใช่ไหม มี to นำหน้า แล้วบวกด้วย verb verb หนึ่ง verb หนึ่งก็คือ wake ใช่ไหม โอเค โอเค ประโยคนี้พี่ภูมิจะแปลได้ว่าไงคะ She tiptoed round the house so as not to wake anyone.
เขา
พี่ภูมิแปลได้ไหม เขาอะไรลูก
ทิปโชแปลว่าอะไรครับ
tiptoe แปลว่าอะไร tiptoe ก็คือเดินเขย่งเท้าเดินแบบเอาปลายนิ้วอะเหมือนอย่างกับพี่ภูมิเคยเห็นคนเต้นบัลเล่ต์ไหม เคยเห็นเต้นบัลเล่ต์เขาจะใช้ปลายนิ้วเท้าเขย่งเอาใช่ไหมเหยียบเหยียบที่พื้นใช่ไหมเออตรงนั้นเราเรียกว่า tiptoe โอเค She tiptoed round the house ก็คือเขาเดินแบบเขย่งเขย่งเท้า so as not to wake anyone ก็คือเพื่อที่จะได้ไม่ให้มันมีเสียงดังไปทำให้คนอื่นตื่น อย่างนี้ อย่างสมมุติว่าพี่ภูมิสมมุติพี่ภูมิหนีเที่ยวกลางคืน สมมุติเนาะเป็นหนุ่มแล้วนะหนีเที่ยวกลางคืนใช่ไหมทีนี้พี่ภูมิกลับบ้านมาตี 3พี่ภูมิกลัวพ่อแม่ได้ยินใช่ไหมพี่ภูมิก็ค่อยๆเปิดแง้มประตูเขย่งเขย่งเท้าเข้ามา เพื่อไม่ให้เขาได้ยินเสียงเดินแบบนี้เขาเรียกว่า tiptoe โอเค โอเค พี่ภูมิมาดูคำว่า to wake มันมีคำว่า to บวกกับ wake ตรงนี้คือเป็น infinitive ละจำได้ไหมเมื่อกี้ที่ครูเต๋อบอกว่า มันจะมาในรูปของ infinitive ก็ได้หรือว่า gerund ก็ได้ ใช่ไหมคะ wake ตัวนี้เป็นคำกริยา แต่ณที่นี้เขาไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยค โอเค เขามาทำหน้าที่อะไรคะ ช่วยขยายอะไร ขยาย tiptoe เดินเขย่งเท้าเพื่อที่จะไม่ปลุกคนอื่นขึ้นมา ใช่หรือไม่ ที่นี่ครูต่อถามว่าคำว่า to wake ตัวนี้เนี่ย มันทำหน้าที่เป็น infinitive ใช่ไหม มันมาขยายตัวไหน ใช่ขยาย tiptoe ไหม ใช่ปะ
ครับ
ใช่ไหม ทีนี้ถ้ามันมาขยาย tiptoe tiptoe เป็นอะไรของประโยค
แล้วก็
อะไรนะครับ
ถ้าคำว่า to wake ตัวนี้มันมาขยาย tiptoe ครูเต่าถามว่า tiptoe เป็นอะไรของประโยค
เป็นกริยาครับ
ใช่ไหมคำว่า tiptoe เป็น verb ใช่ไหมคะ แล้ว tiptoe มาขยายเท่ากับว่าไม่ใช่ tiptoe มาขยาย to wake มาขยาย tiptoe เท่ากับ tiptoe ตัวเอ้ยคำว่า เอ้ยทำไมติด tiptoe เท่ากับว่า to wake ตัวนี้เป็น adverb ไปแล้ว เพราะว่าขยายกริยา ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ครับ
โอเค ดูประโยคถัดไป Are infinitives, gerunds and participles โอเค มันก็คืออันนี้เขาหมายถึงว่ามันจะมาในรูปของ infinitive ก็ได้ gerund ก็ได้ หรือว่า participles ก็ได้ โอเค พี่ภูมิมาดูเซประโยคนี้ I struggle to understand คำว่า to understand เป็นคำที่เขาขีดเส้นใต้ ถามว่า to understand ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นอะไร
เป็น Infinitive.
เป็น infinitive ถูกต้อง very good ใช่ไหม เพราะว่าในประโยคนี้ I struggle to understand จบแค่นั้น มันไม่มีตัวอื่นไม่มีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่มีคำนามไม่มีกรรม ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คือทำหน้าที่เป็น infinitive เฉยๆเลย ก็คือฉันstruggle ก็คือหมายถึงว่า อะไรนะ เหมือนกับมีปัญหาเกี่ยวกับความเข้าใจในประโยคนี้ โอเค เท่ากับว่า to understand ตัวนี้ก็คือมาเป็น infinitive โอเค ซึ่งมันมาจากคำว่าอะไร to2 บวกกับ understand ใช่ไหม ถ้าเป็นคำว่า understand ล้วนๆ ก็คือคำกริยา ถูกไหม แต่ว่ามันมี to2 นำหน้า ดังนั้นตรงนี้คือไม่ใช่ verb แต่ว่าเป็น infinitive yes โอเค ต่อมา appear in infinitivo participle and gerund participate clause โอเค มาดู Kids like to play on computers. โอเค Kids like to play เขาขีดเส้นใต้ตรงคำว่า to play ถามว่า to play เป็นอะไร
Infinitive ครับ
Infinitive ใช่ไหม ใช่ เป็น infinitive.